นั่นล่ะแก้วไปแก้วไปอั่นมาจากโพนพิสัยแม่นบ่ไปเจอพระพระพระเดินธุดงค์องค์หนึ่งเพิ่นละบ่แบบบ่ได้มีเงินมีทองหยังดอกเพิ่นบ่ได้พกเงินพกหยังเลยเพิ่นก็เดินไปแล้วแก้วเห็นว่าเพิ่นเมื่อยๆนะแก้วก็คิดว่าเพิ่นบ่ทันทานข้าวแก้วก็เลยซื้อนมซื้อหยังไปถวายเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าโยมมานี่หน่อย
อืม
เพิ่นก็มียาสูบแบบคล้ายๆว่าเพิ่นคล้ายๆว่าเป็นพระแล้วเพิ่นก็คล้ายๆว่าเป็นปู่นำแหม
อืม
เพิ่นก็เลยเอาเอาเอาใบที่ว่าพันยาน่ะเขียนเลขให้แก้ว
อืม
แก้วกับเพิ่นก็ว่าไอ้เลขเนี้ย
ใบตองแห้งบ่
ฮะ
ใบตองบ่หรือเป็นกระดาษ
ค่ะ เพิ่นเป็นเป็นกระดาษนั่นแหละกระดาษแต่ว่ามันเก่าๆเออเพิ่นก็เขียนให้ว่าตัวนี้เด้อลอตเตอรี่เด้อว่าซั่นเพิ่นให้หกศูนย์สามแกก็ว่าคือออกแล้ว
เป็นกระดาษม้วนยาอ๋อกระดาษเก่า งวดนี้น่ะ
ใช่แกเพิ่นบอกให้ซื้อลอตเตอรี่ด้านหน้าหกศูนย์สามด้านหน้าแล้วก็มันออกลอตเตอรี่เด้ออันนี้ว่าซั่นแล้วก็เลขล่างเพิ่นให้หนึ่งเจ็ดกับหกห้าคือกันแล้วก็มีอีกตัวหนึงเดี๋ยวแก้วไปเบิ่งก่อนในกระดาษในกระเป๋า
อ้าว อ๋อ ฮะ หนึ่งเจ็ดกับหกห้า
เดี๋ยวไป
อืม
ก็เขียนมี
โอ้ยันกระดาษหายเลยถ่ายไว้ติ
ใช่หาอีหลี
อืม
<laughs> แก้วหากันให้น้ำฝนเบิ่งอยู่เมื่อคืนน่ะฉันเขา
พระอายุจักปี
ก็ประมาณอายุหลายก็แก้วล่ะ
ประมาณห้าสิบกว่าบ่
ใช่ใช่
แม่นองค์ที่มาธุดงค์มาเพิ่นมาแต่ไสถามเพิ่นบ่
บ้านเมืองบ้านเพิ่นสิไปเมืองอุดรก็ขึ้นรถตู้นำกันอยู่แต่ว่าตอนลงเพิ่นก็บ่ได้บอกที่อยู่หยังแก้วบ่ได้หยังเลยแก้วก็บ่ได้ถามเพิ่น
อ๋อ เห็นเจออยู่ไส
เจอตรงทางย่างแหละค่ะเพิ่นสิย่างขึ้นรถนั่นแหละแต่ว่าเพิ่น
นั่นล่ะอยู่อำเภอใด
เพิ่นบ่ได้บอกหยังเลยค่ะ
บ่แม่นเจอเพิ่นน่ะอยู่อำเภอใด
เจอโพนพิสัยอะโพนพิสัย
โพนพิสัย
ค่ะเมืองนาคราชนั่นล่ะ
อืม
เสร็จแล้วแล้วย่างมาอีกมันมาอุดรแก้วลงรถไปเจอพระอีกพระนั่งฉันข้าวช่วงก่อนเที่ยงอะ
บ่ บ่ อืม
เพิ่นก็ใส่พระแบบว่าสีน้ำตาลเข้มๆเนาะแกก็เลยตอนตอนจ่ายข้าวแก้วก็เลยจ่ายข้าวถวายให้เพิ่นหกสิบบาท
อืม อืมอืม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็พ่อแก้วพูดว่าพูดเบาๆแก้วว่าสิถวายข้าวให้เพิ่นเพิ่นเลยเฮ็ดน้ำหกแบบแก้วน้ำมันคว่ำลงสิเพิ่นก็นั่งนิ่งแป๊บเดียวนะน้ำมันก็ไหลลงโต๊ะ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 แก้วก็หยังว่าเป็นช็อกบ่หรือเพิ่นเป็นหยังจังซี่นะเจ้าของบ้านเจ้าของร้านก็เลยว่าเฮ้ยเพิ่นเป็นหยังเฮ้อว่าซั่นฮู้กันเฮาคุยกันว่าสิถวายน้ำเพิ่นแก้วน้ำแล้วหกลงไปน้ำไหลติ๊กๆๆลงไปในนี่นะคือคนอยากน้ำไหมคะแล้วเพิ่นก็นิ่งๆเนี่ยมันก็ลุกขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เฉยๆบ่บ่เว้าหยังกับพวกแก้วเพิ่นก็นั่งนิ่งมองแบบนิ่งๆ
อืม อืม อืม
สักแป๊บหนึ่งแก้วก็เลยย่างเข้าห้องน้ำบัดนี้เพิ่นสิทานข้าวเสร็จแล้วนะฉันข้าวเสร็จแล้วเพิ่นสิลุกเจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าเนี่ยมันมีหญิงคนนั้นถวายข้าวแล้วจ้ะ
อืม อืมอืม อืม
อืมเพิ่นก็เลยเก็บของเก็บของพอแก้วย่างมาแบบว่าโยมถ้าถวายข้าวพระแล้วพระไม่ได้อวยพรให้อะบ่ได้ให้พรน่ะ
อืม
ไม่ต้องว่าอะไรนะบุญน่ะเกิดจากการให้แล้วเพิ่นว่าจั่งซี้บุญเกิดจากการให้แล้วพระไม่ได้ให้พรหรอกนะ
อืม อืม
เดี๋ยวพระจะไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม ๆ แม่น
เรียนก็กราบ <laughs> ก็กราบกลับมาฮอดบ้านอีกมาบ้านน้ำฝน
อืม
เจอพระมาที่ว่ามาเขาเรียกว่าคันนั่นมาเฮ็ดบุญนะ
อืม
มันไปเฮียนน้ำฝนน้ำฝนว่าบ่มีแบงค์ย่อยเฮ็ดจังได๋ล่ะพี่แก้วแก้วก็เลยว่านิมนต์ค่ะนิมนต์มาบ้านแก้วเลยค่ะแก้วก็เรียนมาเอาเงิน
อืม อ๋อ เมื่อกี้นี่บ่
เมื่อวานห้าสิบบาทได้ใส่น้ำเพิ่นเพิ่นก็เลยให้อันนี้มาให้ห้าเซน
อ๋อ บ่
ให้อันนี้มาห้าเซนมื้อแปลว่ามื้อนั้นแก้วเจอพระสามองค์เลยมื้อนั้น
บ่
แก้วได้เฮ็ดบุญสามองค์เลย
<laughs> โอ้ สาธุนำเนาะ
เออ
บุญ บุญ
แล้วงวดที่แล้วแก้วฝัน
ถือว่าเพิ่นมาให้บุญเรา แสดงว่าเราบ่มีบุญ เพิ่นเลยมาให้บุญเรา <laughs>
ให้บุญเฮาเพิ่นได้เฮ็ดน้ำหกพร้อมในตอนเฮาถวายเขาเพิ่นคือได้ยินเฮาเว้านางคนละโต๊ะเพราะว่าเพิ่นสิเดินทางนะเพิ่นก็ต้องฉันข้าว
บ่ อ๋อ เพิ่นเฮ็ดน้ำหกหรือเพิ่นตั้งหยาดน้ำให้บุนี่
บ่แต่ว่าเพิ่นสิได้ยินที่แก้วได้จังได๋เพราะแก้วเว้าเบาๆแก้วเว้ากับอันแม่ค้าว่าเดี๋ยวอันเพิ่นฉันเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเก็บเงินกับแก้วเด้อแก้วสิถวายข้าวเพิ่น
เออ อืม
น้ำก็คว่ำพุลุกลงไปเนี่ยแก้วน้ำน่ะไหลโจกๆอยู่นะน้ำเพิ่นละคว่ำสิคว่ำเพิ่นก็บ่เก็บขึ้นเด้
อืม อืม
คว่ำแล้วบ่เก็บแม่มันเป็นแบบหยาดน้ำมันสิไหลๆๆลงโดนเพิ่นน่ะโดนตัวเพิ่นพร้อม
อืม เหรอ
แล้วก็เพิ่นก็บ่เก็บขึ้น
อ๋อ
ถ้าคนเฮาเนี่ยน้ำหยดก็ต้องหยิบเอาขึ้นแม่นบ่อันนี้เพิ่นเฮ็ดจังซี่คว่ำปุ๊บแล้วเพิ่นก็ก้มลงสิซ้ำว่าเพิ่นหยาดน้ำให้แก้ว
อืม อืมเพิ่นหยาดน้ำให้ เพิ่นหยาดน้ำให้
เพิ่นเพิ่นสิเห็นอีหยังในแก้วนี่แหละเพิ่นสิเห็นความความทุกข์ยากของแก้วหรือเปล่า
แม่น
เพิ่ <laughs> นก็เลยหยาดน้ำให้เพราะว่าเพิ่นสิได้ยินน่ะแต่ว่าแก้วบ่ได้เว้าดังเด้
อืม เพิ่นหยาดน้ำให้ อืม
เออประมาณนั้นแหละ
อืม
แก้วบ่ได้เว้าดังเลยก็เลยได้ทำบุญสามองค์เลยในวันนั้นที่เดินทางกลับมา
พระเพิ่นหูดีดี เพราะว่าเพิ่นนิ่งเพิ่นสงบ
บ่เพิ่นสิได้ยินเฮาบ่
ได้ยินเสียงหยังเพิ่นสิรู้จักหมดได้ยินเบิด
อืม
เพราะว่าเพิ่นมีสมาธิดีแล้ว
จ้า
มาสมาธิดีแล้ว คนเว้าอิหยังค่อยค่อยเพิ่นก็สิได้ยิน มันสิกระทบถึงเพิ่นเลย
อีหลี อ๋อ
ผู้เพิ่นอันนั้นได้
แล้วเพิ่นก็เฮ็ดแก้วคว่ำเลยน้ำก็ไหลโจกๆเพิ่นก็สิแผ่ให้แบบ
อืม เพิ่นหยาดน้ำให้
แต่ว่าก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นก็ยืนขึ้นแม่นบ่แก้วก็นั่งไว้เพิ่นก็ว่าโยมพระไม่ได้อวยพรเอ้ยบ่ได้เทศน์อันอวยพรให้เด้อเพราะหยังเพราะว่าจิตที่ถวายอ่ะก็เกิดบุญแล้วแหละว่าซั่นเพิ่นก็เลยไป
อืม อืมอืม อืม
เป็นวันหยังบ่ฮู้เจอพระสามองค์มื้อเดียว
ดีเนาะ มีความสุขเด้อล่ะล่ะเราเป็นผู้ให้เนาะ
แก้วก็ได้นี่มาผูกแขนเนี่ยอันอันอยู่บ้านเฮานี่ก็คือกัน
อืม อ๋อ
อืมเพิ่นก็
ก็ซื้อเบิ่งแหน่เพิ่นให้โชค
โอ้ยเพิ่นยืนสวดอยู่หน้าบ้านนี่ผู้เนี่ยองค์พระเนี่ยเพิ่นสวดโอ้ก็แผ่เมตตาให้หนูเยอะมากเลย
บ่
อันสามองค์นี่ก็มีองค์แรกก็บ่ได้แผ่
อืม
องค์สองบ่องค์สามสุดท้ายค่ะ
บ่อ๋อ
สวดให้หนูโดนมากหนูก็ก้มรับอยู่หน้าบ้านหนูนี่แหละ
เป็นบุญแล้ว
เออ
เพิ่นมาให้บุญ
ก็ฝันเห็นปลาก็บ่ได้แม่หนูแม่อุ้มบักใหญ่แล้วปลาตัวบักใหญ่อุ้มใส่เอวยกขวางแท้ๆ
นั่นแหล้ว <coughs> อืม
อืม
เนาะ แปดศูนย์บ่ได้
เพราะว่าหนูคือหนูตีเป็นอายุหนูไหมสี่หกแปด
บ่ อ๋อ
อายุหนูสี่หกเป็นวันหนูก็ตีเป็นปลาแปดหนูก็เลย
อืม ปลาแปด
เออ
ปลาแปด อุ้มก็ อุ้มก็เป็นศูนย์ได้
อืม
เออ
นั่นล่ะที่แม่ที่ที่โทรหาแม่เมื่อวันนั้นแหละแม่แม่หนูฝันเห็นปลาเนี่ยแปดมาแน่นอนหนูวางสิ
อืม อืม อืมงวดนี้ฝันไปล่ะ
วิกับสามศูนย์แปดนี่มางวดก่อนน่ะเด้งวดที่แม่บอกสามแปดอ่ะจำได้ไหมที่เราถูกสามแปดกัน
อ๋อ อ๋อเอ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 อ เออ
แก้วก็ฝันว่าแก้วได้นึ่งปลาครึ่งตัวแก้วก็ตีเป็นสามศูนย์แปด
อ๋อ บ่
แล้วแก้วก็ไปบอกคนใน ติ๊กต็อก ว่าสามศูนย์แปดเด้อ
อืม
แล้วมันสามงวดผ่านมามันหวยต้องมาออกไง
อ๋อ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
เนาะ
มาฝันจังซี่ฝันยามใดก็ปรึกษาแม่
นี่เพิ่นสิมาให้โชคเป็นโตเลยล่ะนี่
บ่แต่ว่าเพิ่นบอกให้แก้วซื้อลอตเตอรี่เด้แม่เนี่ยไอ้หกหกศูนย์สามเนี่ย
มาให้โชคเป็นโตเลยล่ะนี่อือ บ่ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
เพิ่นบอกให้ซื้อลอตเตอรี่
อืม
เพิ่นสิให้เลขสามตัว
เอาปาก ปากกามาเขียนอันให้เพิ่นใหญ่ๆเด้อมีปากกาสีบ่มีเมจิกบ่
อืม หาได้บุญนำกันเนาะแม่เนาะ
มีเมจิกอะอืม
ได้บุญนำกันเอาแม่
อย่าว่าบ่ซื้อเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
เอาเขียนใส่นี่เนาะ
อืมบุญมันบุญ
หก หกศูนย์สามนี่กับกับหยังกับล่างเพิ่นให้ล่างอีกเนาะเพิ่นเขียนล่างเนาะ
อืม เพิ่นล่างตอนแรกเพิ่นเขียนเก้าหนึ่งก่อน
เก้าหนึ่งเพิ่นเขียนเก้าหนึ่งก่อนต่อมาเพิ่นก็เขียนหกห้า
แล้วก็มาหกห้า เพิ่นว่านี่สำรองไว้แล้วก็หนึ่งเจ็ดอันนี้เจ็ดหนึ่งสำรอง
หกห้า บัดนี้เพิ่นก็มาเจ็ดหนึ่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นขีดทับจั่งซี้ก็หมายความว่าเป็นเลขเจ็ดนั่นล่ะนี่นี่
เออเนาะ
เนาะ
ค่ะ
นี่เนาะ
แต่ว่าแกก็บ่กล้าทิ้งกระดาษเพิ่นดอกเพราะว่าเพื่อเพิ่นกระดาษมีโชคนะเพื่อเพิ่นอวยพรในกระดาษ
เนาะ เนาะ เก็บไว้ในนั่นล่ะ
จ้า
งวดหน้าก็ซื้ออีกซื้อแต่ตัวเก่าย้ำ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 อยู่นั่นนะ
จ้า เพื่อเพิ่นให้เฮา
แม่นโชคของเราบุญของเราแต่งวดนี้ผู้อื่นซื้อนำอาจสิบ่ได้งวดหน้าตัวก็ซื้อเอาคนเดียว
เอานำกันแหล้วให้ชาวบ้านเอานำกันจะได้รวยนำกัน
อืม เออแม่นแม่นแม่ก็ได้มาบ่อยากปิด
เออให้ผู้
เขาเจ้าบ่ทันได้ถูกฟ้าวให้เขาเจ้าล่ะ
อืม
โอ้ยมาคัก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 เอาเอาเอาบัดนี้ดวงคนเรามีบ่พร้อมกัน
แต่ว่าแม่แดงก็บอกแม่นเด้อสามแปดตอนนั้นแกก็ได้นำแม่เด้
นะ นะ
อืมได้นำแม่ละร้อยหนึ่ง
เพิ่นเขียนให้จั่งซี้ค่ะท่านผู้ชมเอาพิจารณาเป็นแนวทางขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันเด้อค่ะเด้องวด
มื้อนี้แก้วก็ถือศีลเด้อแม่สามมื้อแล้ว
ว่า งวดหนึ่งเจ็ด
อ่าเพราะว่าแฟนหายป่วยก็แก้วก็ถือศีล
อ๋อดีดีดี
สวดมนต์มื้อเช้าแล้วก็ตอนเดี๋ยวตอนแลงขึ้นไปสวดมนต์
แม่เดี๋ยวนี้ห่างห่างสวดมนต์แล้วจิตใจจักไปนำหยังจักไปจั่งใดบ่มีสมาธิแล้วมีแต่ไหว้พระเอาอะระหังสัมมาสัมพุทโธก็ไหว้นะโมตัสสะก็หลับก็นอน
งานหลาย อ้าว อันนี้หกห้านี่พศแม่นบ่
พศเดะ
อ๋อบ่แม่นสิมาอยู่บ่
<laughs>
อันนี้ยังเนี่ยซั่นสิบเจ็ด
สิบเจ็ดกุมภาเลขออกสิบเจ็ดเด้เนี่ย
หวยจะออกสิบเจ็ดบ่
เออเฉพาะคนซื้อสิบเจ็ดหลายเนาะ
อ๋อ เฮ้ยต้องรีบซื้อเดี๋ยวว่าอันนี้นี่แม่
คนซื้อสิบเจ็ดหลายหลายเจ็ดหนึ่งผู้ให้
บางทีสิบเจ็ดคนซื้อหลายมันสิเด้งมาเจ็ดเจ็ดเก้าที่เพิ่นว่านี่ล่ะ
นะ
ไอ้หนึ่งเก้า <laughs> เจ็ดเก้าว่าซั่น
อ๋อ
เว้าผิดอีกแล้ว
นะเลขพระธุดงค์บอก
อืม
เลขพระธุดงค์บอก
เพิ่นก็สิบ่อยากบอก
เก็บไว้ในนี่เด้อ
ค่ะ
พระธุดงค์ดงบอก
งั้นเราไปทะหนูถวายนมเพิ่นน่ะ
เพิ่นเลยบอกเพิ่นเขียนให้บ่
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นเลยเขียนให้
ลายมือเพิ่นกระดาษเก่าๆเนาะ
ดาษเก่าๆ
ไปดูกระดาษหยังล่ะ
หนูก็เก็บไว้บูชาเนี่ยล่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมีศีลเนาะคนมีศีลแล้วเพิ่นย่างธุดงค์มา
อ๋อกระดาษใบใบยาใบสูบยาเพิ่น
อืม
ก็ซื้อไว้เก็บไว้ซื้อทุกงวดก็ได้เด้
แต่ว่าแต่ว่าขึ้นรถนี่เขาเจ้าก็บ่ได้เก็บตังค์เพิ่นเด้ เออเขาเจ้าบ่ได้เก็บตังค์เพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นพระธุดงค์
เจ็ดหนึ่ง
เดินทางเพราะว่าเพิ่นสิกลับบ้านแล้วให้ไป
ศูนย์สามเป็นเลขเจดาเมืองเลยเจดาเมืองเลยเพิ่นมีเส้นเพิ่นมีหยังเพิ่นออกทุกงวดออกตลอดออกตรงๆพร้อม
ค่ะ
เทิงสามตัวเทิงสองตัวงวดว่างหันเพิ่นให้สามศูนย์ศูนย์สาม
ค่ะ
ตัวเดียวเจ็ดศูนย์สามสามศูนย์เจ็ดตัวเดียววันนี้ตัวรองมันก็ว่าเก่ามันก็แล่นนำหมู่ซื่อดอก
อืม ค่ะ
เอาตรงกันคักกันแน่เนาะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งกันมีสิทธิ์ลุ้นเด้ค่ะ
ตรงกันบ่แม่ตรงกับเลขเพิ่นบ่
ผู้ แม่นตรงกับเลขเพิ่นเจ็ดหกศูนย์สามแม่ก็ซื้อไว้แล้วล่ะ ค่ะท่านผู้ชมมาหาแก้วแก้วก็มีของดีฝากค่ะท่านผู้ชม เนี่ยคืออะไรแก้ว
เม็ดฟูจ้า
เม็ดฟูที่หนุ่มกันโฆษณา
ใช่ค่ะเม็ดฟู
บาเวีย หลายๆท่านโดมเนาะโฆษณาเนาะ
จ้า คนที่ทำงานหนักเหนื่อยนะคะอ่อนเพลียนะคะต้องทานตัวนี้เลยเนาะจะสดชื่นที่สำคัญคือลดอายุ นะคะ
ชะลอไว้
ชะลอวัยค่ะคนที่อ้วนนะเพราะว่าการเผาผลาญเขามันมันมันเยอะ
วัฒนกรรมใหม่สินค้าใหม่ของ
ใช่วัฒนกรรมใหม่
The Icon นะ
ใช่ค่ะ
มีหลายตัวนี่คือดีท็อกเนาะ
ดีท็อกค่ะ
ดีท็อกอันนี้คือคอลลาเจนอ่ะ
คอลลาเจนค่ะ
บำรุงผิว
ค่ะตัวนี้กินแล้วอกฟูนะคะผิวใสอกฟูนะ
อ่า หกฟู เห็นแก้วเป็นตัวอย่าง
<laughs> แก้วใส่ชุดขาวอยู่วันนี้บำเพ็ญก็เลยไม่เห็นเท่าไหร่เดี๋ยวจะโป๊ไปอันนี้แก้วจะมาไอ้ลองนี่มาใหม่มาถึงเลยเดี๋ยวแก้วจะลองเม็ดฟูก่อน
ทุกท่านเคยสิเห็นนะเดี๋ยวนี้โฆษณาเต็มทั่วทุกจังหวัด
ต้องทานก่อนเนาะ นะคะเป็นเม็ดฟูแบบนี้นะคะ เห็นเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าคนที่แบบ
มันจะละลาย
จะละลายเองแล้วดื่มดื่มทุกวันค่ะจะทำให้เรากลับมาเด็กเนาะสดชื่น
อันนั้นดิมีมีกี่มีกี่อันนี่นี่นี่หลอดหนึ่ง
ในนี้เหรอคะหลอดหนึ่งมียี่สิบเม็ดค่ะ
หลอดหนึ่ง ยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู
ยี่สิบเม็ดในนี้มียี่สิบเม็ด
เม็ดจังใดเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
เมื่อกี้
แกะแกะเลยค่ะแกะแกะกันเลย
อ๋อแกะ
แกะเอาเลย
แกะว่ามียี่สิบเม็ดนะเหรอ
ค่ะโอเคเดี๋ยวว่าพอเออเม็ดเดียวพ่อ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 
เนี่ยค่ะ ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งแค่นี้แหละ
ค่ะ
นี่เม็ดหนึ่งโอ้มันทำงานฟู่ฟู่เลย
ฟูฟูเลยค่ะ
นี่ทำงาน
เห็นเขาบอกว่าคนไหนที่รูปร่างเสียนะคะกินตัวนี้รูปร่างจะกลับมา
คือ
perfect นะคะจะกลับมาหนุ่มเลยจ้า
ชะลอไว้
จ้าก็คือจากจากที่เราเป็นเด็กวัยรุ่นเราจะเผาผลาญหุ่นรูปร่างเราจะแบบเป๊ะใช่ไหมแต่พอเราอายุมากขึ้นอ่ะการเผาผลาญเราน้อยลงนะคะตัวนี้จะไปทำให้เรากลับมากระชุ่มกระชวยเป็นเด็กแล้วก็การเผาผลาญดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่ทำงานดึกเหนื่อย
ชะลอไว้ ดีแม็ก
ดีแม็กค่ะเม็ดฟูนะคะนี่กำลังกำลังฟูใหญ่เลยค่ะ
เม็ดฟูดีแม็ก จะละลายภายในไม่ถึงห้าเขาบอกว่าห้านาทีแต่ที่จริงมันแค่สองสามนาทีก็จะหมดแล้วเนี่ย
อ่า ใช่สองสามนาทีนี้กำลังกำลังทำงานอยู่ค่ะคุณแม่กำลังทำงานอยู่
มันกำลังทำงานอยู่นะ
ฟูขึ้นมานะคะ
ชะลอไว้แน่นอนหลายๆช่องโฆษณาเนาะ
ค่ะ
ทีวีทุกช่อง
ใช่ค่ะคุณแม่
เออ อยากสั่งอยากกินสั่งเจ๊แดงเลยค่ะ
แก้วปักหมุดรอเลยค่ะแก้วปักหมุดรอเพราะว่าแก้วก็อายุสี่หกแล้วนะคะ ปักหมุดรอเลยจ้า
แก้วสองกล่องเนาะ
จ้า
สองสองกล่องนี้เท่าไหร่อ่าให้เป็นพิเศษเลย
อ่า
อ่า
ก็ไออันนี้กล่องละห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบ่รวมค่าส่งเด้อให้ J แดงได้กำไรแน่
เออ
สั่งกับ J แดงเด้อค่ะเด้อ
เฮ้ยเบาๆค่ะค่าส่งไม่แพง
เจ๊แดง J แดงก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเนาะ
จ้า
ตัวแทนจำหน่าย
ไอแม่แดงเป็นอ่าผู้ก่อตั้งร่วมสินค้าค่ะ
ใช่
กับผู้ก่อตั้งร่วมสินค้าตัว
เป็น
ดี แม็ก ด้วยค่ะ
ใช่เป็นหุ้นส่วนของของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เดี๋ยวสินค้าตัวนี้นะคะ
เป็นหุ้นส่วน
ใครรักแม่แดงใครรักแม่แดงนะคะใครเป็นแฟนคลับแม่แดงก็อุดหนุนกันด้วยค่ะอุดหนุนแล้วแฟนคลับก็สวยขึ้นเด็กลงจะได้ซื้อหวยกันเนื่องๆต่อไปเด้อ
เนาะเม็ดฟู
จ้า จ้า
ยี่กินกินมื้อละแก้วหรือสองแก้ว
อันนี้ จ้าหนูให้แม่แดงชิมก่อนค่ะ
อ่ะชิมรสชาติเนาะ
ให้แม่ชิมก่อนมาเดี๋ยวหนูกลับกล้องได้ไหมมันหันไปทางแสงกับสีมืดนิดนึงเนาะแม่ ไม่เป็นไรบ่
รสชาตินี่บ่ต้องกินน้ำอัดลมเลยค่ะ ขอบอกว่าแซ่บ แซ่บอีหลี
เอออีหลีละแม่ ดีไหม กินน้ำอัดลมไอ้กินเด็กกี้
อืม กินคนละแก้วว่าดีเนาะ
จากคนละแก้วแม่กินเลย ปักหมุดรอมาเป็นเดือนแล้ว
กินแทนน้ำอัดลมได้เลยค่ะมันจะออกรสคล้ายๆน้ำส้มแต่ว่ามันบ่หวานแบบนั้นบ่เลี่ยนแบบนั้น
แม่
รู้สึกว่าเข้ม
แม่ก็สวยวันสวยขึ้นอีกแล้วนะกลับมาเด็กอีกนะ
เอ้า แม่นแม่น
แค่นี้ก็เด็กแล้วนะคอลลาเจนทำให้แม่เด็กแล้วนะ
แม่กินคอลลาเจนกับกาแฟ
อืม
ตอนนี้ไม่กินมื้อนี้ชะลอไว้เจ๊แดงหกสิบแล้วเป็นหยังจังดูสวยขึ้นสวยขึ้น
ยังสวย
สวยภายในสู่ภายนอกแล้วก็ครีมครีมกับซอยอีกด้านผิวกระชับ ตัวนี้ก็ซอยนี่นี่แม่กินตัวนี้กับกาแฟเดี๋ยวนี้
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้ดีแม็กมาแล้วก็จะกินดีแม็กค่ะ
ค่ะ ได้บ่แม่
ตามห้างตามร้านตามสถานีรถไฟหนุ่มกันโฆษณาเพียบเลยทั่วกรุงเทพเลยหมู่บ้านไปหนองบัวลำพูเห็นป้ายเลยขึ้นว่าสิถ่ายรูปถ่ายบ่ทัน
<laughs>
แล่นรถผ่านก่อนดิไอคอนดิไอคอน
ค่ะ
ของคุณสวยเนาะของคุณกันกันตถาวรค่ะรับประกันสินค้าของเฮาดีแม็กนวัตกรรมใหม่ค่ะท่านผู้ชม
อืมแล้วบอสเราบอสพอ
สั่งเจ๊แดงได้เจ๊แดงเป็นหุ้นส่วนในผลิตภัณฑ์กล่องนี้นะ กล่องนี้ชุดนี้
อ่า ผู้ก่อตั้งร่วม
เป็นผู้ก่อตั้งร่วม
กับสินค้า
เนี่ย สินค้าดีแม็ก แล้วก็สั่งได้ อ่าบ๊ายบายโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันแล้วสั่งซื้อดีแม็ก
จ้า ไปสวยด้วยกันค่ะถูกหวยรวยมาก
อุ้ยรสชาติเนี่ย บ่ต้องกินนั่นนั่นเลย
ๆซ่าเลยวะ
บ่บ่แม่นบ่บ่บ่ซ่าคล้ายๆน้ำส้มแต่ว่าไม่ไม่เลี่ยนเหมือนน้ำส้มนะ มันจะรสพอดีเลย
อืม
คล้ายๆน้ำส้ม
อืมค่ะ
แต่มันจะรสชาติดีกว่าน้ำส้มแน่นอน
ราคานี้ถ้าเราเด็กลงก็ก็คุ้มเด้อ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท โอ้ย คุ้มค่า ยี่สิบเม็ดกินได้ยี่สิบมื้อปะ
โอ้แต่ขึ้นละใกล้ๆสิ้นเดือน <laughs>
ไปกินเบิดมื้อเลย <laughs> คือกินน้ำส้มน้ำเป๊ปซี่เลย
แม่ชอบรสชาติใช่ไหม
อืมแซ่บอีหลี
ค่ะ
เอาพอแล้วให้ท่านผู้ชมสั่งซื้อมาเลยตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะเนาะไปบัดนี้เอ้ามา
ค่ะค่ะ